วิธีจัดการผู้ชายเจ้าชู้ให้สูญพันธุ์ หากคุณเป็นคนที่ประสบพบเจอกับผู้ชายเจ้าชู้นะคะ คุณไม่ควรที่จะพลาดไลฟ์นี้ อ่า เดี๋ยวครูขอเช็คภาพเสียงนิดนึงนะคะ วันนี้มาพบกันกลางวันนะ เบรกพอดีไหม สามโมง เบรก coffee break อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ครูขอเช็คภาพเสียงนิดนึงนะคะ นี้ get get idea ขึ้นมาหนึ่งอย่าง เนื่องจากว่ามีเคสปรึกษานะคะ เรื่องสามีนอกใจนะคะ ก็คิดว่าคนที่นอกใจได้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือคนที่เจ้าชู้ถูกไหมอ่า เดี๋ยวครูขอเช็คนิดนึงว่าภาพเสียงสัญญาณชัดดีไหมนะคะ บ้านครูอยู่ใกล้สนามบินนะคะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อ่า มา โอเค
วิธีจัดการผู้ชายเจ้าชู้ให้
เรียบร้อย มา มา ใครมาแล้ว ใครมาแล้วบอกครูหน่อยว่ามาแล้วนะจ๊ะ ใครมาแล้วบอกครูหน่อย ทักทายครูหน่อย ใครมีใครกำลังประสบพบเจอกับปัญหาผู้ชายเจ้าชู้ แฟนนอกใจ บอกกันหน่อย จะได้ใส่เนื้อหาให้ตรงตามกับคนที่มีอภิสิทธิ์ในการรับชมไลฟ์สดนะคะ อ่า มา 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 อ่ะ จุดตายของผู้ชายเจ้าชู้คืออะไร สวัสดีค่ะ คุณบอกคุณหน่อยนะว่าใครเอ่ยเข้ามารับชมนะคะ ครูจะได้ทักทายได้นะ อ่ะ ไลฟ์ก่อนหน้านี้เราได้พูดกันถึงเคสที่มาปรึกษานะคะ เป็นอ่าเคสส่วนตัวที่เกี่ยวกับแฟนนอกใจนะ แฟนไปนอกใจมีคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะ คราวนี้เนี่ย โดยหลักๆแล้วเนี่ย หลังบ้านเนี่ยก็จะมีปรึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของสามีนอกใจ แฟนนอกใจอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันก็จะไม่หนีไม่พ้นกับการนอกใจนะคะ แล้วสาเหตุใหญ่ที่จะทำให้เรารู้สึก มีปัญหาในความสัมพันธ์อ่ะมันก็คือผู้ชายที่ไม่รู้จักพอไม่รู้จัก เป็นผู้ชายที่เจ้าชู้อ่ะถูกไหมคราวนี้เนี่ยอืมมีใครทักทายครูไหมคราวนี้เนี่ยเราได้บอกไปแล้วว่าพอจับได้เอาเข้าเรื่องเลยนะเข้าตรงประเด็นเลยครูไม่อยากจะอารัมภบทมากมายนะคะใครเห็นว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์แชร์ไว้ไปเก็บไว้ดูได้นะหรือไม่ก็ แชร์ไปให้เพื่อนได้รู้กันนะเดี๋ยวเดี๋ยวครูแชร์เข้าห้องแป๊บหนึ่งครูแชร์เข้ากลุ่มได้ไหม อ่า หนึ่งนะครูขอแชร์เข้ากลุ่ม อืมจุดตายของผู้ชายเจ้าชู้ ก็คือรู้ไหมผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยเขาเขามีความคิดและมีความรู้สึกแบบไหนเขาถึงเจ้าชู้คุณรู้ไหมคุณรู้ไหมว่าทำไมอ่ะทำไมผู้ชายถึงเจ้าชู้ผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยเหตุผลเพราะไม่รู้จักพอเท่าที่เรารู้กันแค่นี้คือไม่รู้จักพอจริงไหมเหตุผลเพราะเรื่องเซ็กจริงไหมเดี๋ยวเราจะมาให้คำตอบกันในไลฟ์นี้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะและเราจะมีวิธีการจัดการกับผู้ชายเหล่านี้อย่างไรนะคะโอเควันนี้ไลฟ์ช่องทางเดียวนะ on Face แต่เดี๋ยวครูจะแชร์ไปให้เพื่อนๆเนาะที่อยู่ในกลุ่มสักกลุ่มหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งใครทำงานอยู่บ้างคืออ่าเวลามีเครื่องบินผ่านมานะมันก็จะสัญญาณไม่ดีสัญญาณมันจะหายนะคะสำหรับเครื่องนี้อ่า เนี่ยเวลาในก็ครูก็จะไม่เห็นนะว่าใครที่ กดถูกใจให้ครูน่ะเฟซมันไม่ขึ้นให้นะคุณอารีพรมทองนะคะ ใช่ไหมเอ่ย สวัสดีคุณ มันก็เลยทำให้ครูอะสื่อสารกับคนข้างนอกไม่ได้ สวัสดีคุณรู้แล้วอะไรใช่ไหมคะรู้แล้วอะไรคุณอารีพรมทองคุณอ่า นาตาลีสุวรรณนะคะสวัสดีค่ะ คุณรู้ไหมว่า ชื่อของ เฟซบุ๊ก มีผลกับการดำเนินชีวิต ของคุณ อันนี้นอกเรื่องนิดนึง ชื่อของ Facebook มีผลกับการดำเนินชีวิตของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หาชื่อที่เป็นสิริมงคล <laughs> พูดแบบหมอดูเลยหาชื่อที่เป็นสิริมงคลไม่ใช่หาชื่อที่ อ่านแล้วให้พลังงานดีๆนะคะอ่านแล้วให้พลังงานบวกโอเคไหมโอเคไหมอ่ะเรามาดูกันว่า ทำไมผู้ชายถึงเจ้าชู้ นะ ย้อนย้อนหลังนิดนึงจากไลฟ์ก่อนนะครูให้วิธีการจัดการกับผู้ชายเจ้าชู้ไปแหละ ถูกปะครูให้วิธีการจัดการว่าอ่าไม่ใช่จัดการผู้ชายเจ้าชู้ครูให้วิธีจัดการว่า เวลาที่เราเอ่อ รู้ว่าจับได้ว่า แฟนเรานอกใจสามีเรานอกใจเนี่ยครูให้วิธีการพื้นพื้นพื้นฐานและว่า เราจะต้องมีวิธีการคิดและจัดการยังไงอันนั้นคือในหลักของ จิตวิทยาจิตวิทยาในการ กระบวนการความคิดอันนั้นคือมันเป็นของเรานะคะมันเป็นวิธีการจัดการในแบบของเราอ่ะเดี๋ยวครูย้อนให้นิดหนึ่งนั่นก็คืออย่างแรกเราก็จะต้องเปิดเผยถูกไหมคะเปิดเผยเรื่องราวขึ้นมามีการเรียกคุยกันอะไรแบบนี้นะคะ โดยไม่ใช้อารมณ์อันนั้นคือการจัดการในส่วนของเราถูกไหมคะข้อที่สองก็คือดึงสติของเราเนี่ยคือการจัดการตัวเราทั้งนั้นเลยนะคะข้อที่สามทบทวนว่าเราจะอยู่ต่อจะไปต่อหรือจะเอาอย่างไรแบบไหนที่ผ่านมาเรามี ประโยชน์แค่ไหนกับการอยู่ในความสัมพันธ์นี้เออเรามีความสุขมากแค่ไหนเราเอ่อทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเร็วลงอะไรอย่างเงี้ยมากแค่ไหนถูกไหมคะอันนี้คือวิธีการจัดการกับความคิดของเราทั้งนั้นเลยนะคะ ข้อที่สี่ก็คือไม่โทษตัวเองถูกไหมคะอันนี้คือวิธีการที่เรารักตัวเองซึ่งมันเป็นวิธีการพื้นๆนะคะห้าก้าวไปข้างหน้าหกดูแลตัวเองอันนี้คือวิธีการที่ จัดการกับความคิดของตัวเอง นะ แต่วันนี้ จะพูดให้ฟังถึง การจัดการกับ ผู้ชายเจ้าชู้ วันนี้เอาให้สูญพันธุ์ไปเลย ดีไหมเอาให้สูญพันธุ์กันไปเลย นะ ผู้ชายเจ้าชู้ มาส่องความคิดของเขาก่อน ถามว่า ผู้ชายเจ้าชู้รู้ไหมว่าเรารัก รู้ทำไมจะไม่รู้ เพราะรู้ว่ารักไง ถึงกล้าไปเจ้าชู้ เพราะ ผู้ชายที่เจ้าชู้เนี่ย แท้จริงแล้วเขาจะเป็นผู้ชายที่ ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ขาดความอบอุ่น อันนี้คือในวัย ที่ผ่านมาตั้งแต่เขามาเจอเราเนี่ย ตั้งแต่เขาเขาถูกเลี้ยงดูมาฟันธงได้เลยว่าเขาจะถูกเลี้ยงดูมาใน ลักษณะที่ว่า ครอบครัวไม่ให้ความสำคัญกับเขา หรือ ถ้าครอบครัวให้ความสำคัญกับเขา แต่ คนที่เขาให้ความสำคัญน่ะ ไม่ให้ความสำคัญกับเขา เขาถึงมี ส่วนเนี้ยจิตใต้สำนึกของเขาจึงถูกปลูกฝังมาว่าเขาต้องการได้รับการเป็นคนมีความสำคัญ ถูกไหม เพราะ เขาจะรู้สึกว่าการที่ มีคนอื่น มีผู้หญิงหลายๆคนมาสนใจตัวเขา มีแฟนหลายๆคนทำให้ และยิ่งแฟนตีกันนะ ทำให้เขาอะรู้สึกโชว์พาวโชว์เหนือ รู้สึกว่าเขาอะ มี เขาเรียกอะไร เป็นผู้ชายที่มีอำนาจมาก สามารถทำให้ผู้หญิง คนหนึ่งเกาะขาเขาได้ อย่าไปจากฉันนะ หรือผู้หญิงคนหนึ่งโมโหโกธาในสิ่งที่ เขาไปเจ้าชู้เขาไปนอกใจ เก็ตปะ มันจะรู้สึกแบบว่า โอ้โห ดีใจมากอ่ะ ยิ่งถ้าเจ้าชู้อ่ะ แล้วโดนจับได้อ่ะ ยิ่งรู้สึกมี power มาก อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง นะ ผู้ชายเจ้าชู้ส่วนใหญ่อะ แรกๆอ๋อทำไม่ให้รู้ ถูกป่ะ แต่มันจะรู้สึกดีมาก ถ้าใครจับได้ ถ้าเมียจับได้ ถ้าแฟนจับได้ว่านอกใจ เขาจะรู้สึกมี power มาก ย้ำ ย้ำเลยนะ เน้นๆ เพราะอะไร มันโชว์อีโก้ มันเขาเรียกอะไร เป็นการดึงอีโก้ขึ้นมา เพราะผู้ชายพวกนี้จะขาดซึ่ง การถูกการให้ความสำคัญตั้งแต่เยาว์วัย นะคะ การถูกการให้ความสำคัญเป็นคนสำคัญของคนที่เขาให้ความสำคัญ อันนี้ไรนี้นะ ฟังได้ทั้ง มือหนึ่งมือสองมือสามมือสี่มือห้าคุณจะเป็นมือไหนในความสัมพันธ์คุณสามารถจัดการผู้ชายเจ้าชู้ให้สูญพันธุ์ได้หมดเพราะ ถ้าคุณเป็นมือหนึ่ง แล้วคุณ มือหนึ่งหมายถึงเมียหลวงคนมาก่อนนะอ่ะสมัยนี้นี่แบบว่าแทบจะไม่มีเมียหลวงละนะ <laughs> อันนี้ตามยุคสมัยครูพูดใครโกรธไม่เป็นไรนะเพราะว่า บางครั้งเนี่ยการรักษาน้ำใจ การพูดอะไรที่มันดู โลกสวยเกินไปมันไม่สามารถจัดการได้กับ ผู้ชายประเภทนี้ เก็ตไหมอ่ะ คุณจะเป็นมือหนึ่งยิ่งมือหนึ่งเนี่ยจับได้ว่าเจ้าชู้แล้วคุณยิ่งไปแบบโอ้โห ให้ค่า ไปด่าไปราวีสิ่งแรกที่คุณจะได้คือมันไม่ได้ทำให้ผู้ชายคนนี้เลิกเจ้าชู้ และสิ่งที่สองที่จะตามมาคือคุณจะสูญเสีย ความเป็นครอบครัวไป คุณจะสูญเสีย ผู้ชายคนนี้ไปซึ่งมันก็อาจจะเป็นข้อดีถ้าเกิดว่าคุณยอมรับได้แต่สิ่งที่คุณจะสูญเสียตามมาคือว่าคุณจะสูญเสียครอบครัวที่มันสมบูรณ์อะ นึกออกปะแล้วมันจะดีไหมอะถ้าคุณก็ต้องไปหาผู้ชายใหม่แล้วคุณก็ต้องไปเสี่ยงอีกว่าไม่รู้มันจะเจอคนเจ้าชู้แบบนี้ไหม คุณจะต้องแทบพลิกแผ่นดินหาเลยนะผู้ชายที่ไม่เจ้าชู้ เพราะฉะนั้นต้องมีวิธีการจัดการคุณถึงจะรับเกมความสัมพันธ์นี้ได้นะ คราวนี้ สำหรับมือสามอะมือที่สามอะ มือที่สามก็จะกระหยิ่มยิ้มย่องถ้าฉันได้แย่งชิงผู้ชายเจ้าชู้คนนี้มาเป็นของฉันทำให้เขาพ่ายกันไปแต่คุณก็จะต้อง รับกับความรู้สึก เหมือนในบ้านหนึ่งเหมือนกันที่ ผู้ชายมันก็จะพร้อมไปมี มือที่สี่ ถูกปะ หรือไม่จริง พอคุณแย่งชิงได้มาแล้วเนี่ยคุณก็จะหวาดระแวงอยู่ดีกับ พอเขาไปเอ่อ มีอีก มีอีกบ้านนึงมีคุณก็จะ กระเฮี้ยนกระหือรือแบบด่าทอหรือว่าต้องการที่จะดึงกลับมาแล้วคุณก็จะต้องสูญเสียไปหรือไม่ถ้าคุณไม่ยอมสูญเสียคุณจะต้อง ยอม ให้เขาไปมีอำนาจเหนือ อยู่ดี ถูกไหม ทีนี้สิ่งหนึ่ง ที่คุณจะทำให้ อันนี้ต้องร่วมมือกันนะอาศัยผู้หญิงทั้งโลกใบนี้ร่วมมือกันเพื่อที่จะกำจัดกำราบปราบผู้ชายเจ้าชู้เจ้าชู้ให้สูญพันธุ์นั่นก็คือคุณจะต้องเลิกให้ความสำคัญกับพฤติกรรมที่เขาเจ้าชู้ อย่างไร จริงๆแล้วเนี่ยนะ มันง่ายๆเลย แต่ครูเชื่อว่าหลายคนทำไม่ได้ นั่นก็คือการที่คุณก็แค่ไม่สนใจไง ไม่ให้ค่ากับความไปเจ้าชู้ของเขา ไม่ให้ค่ากับการที่มันจะไปจีบ มันจะไปนอกใจหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ให้ค่ากับสิ่งนี้เลย ทำได้ไหม ถ้าคุณทำได้คุณสามารถกำจัดผู้ชายเจ้าชู้ให้มันสูญพันธุ์ไปได้ เพราะมันไม่รู้สึกตื่นเต้น ไม่รู้สึกว่ามีอำนาจ ไม่รู้สึกว่ารู้สึกดี รู้สึกได้รับชัยชนะที่มีใครบางคนจับได้ว่ากูเจ้าชู้ ที่เอ่อมีใครบางคนรู้ว่าว่าไอ้เนี่ยมันมีมันมีเมียบ้านบ้าน อย่าคิดว่าจะอายนะคะ อย่าคิดว่าการที่เป็นเมียหลวงแล้วไปประจานผัวที่ไปติดผู้หญิง หรือไปติดเมียน้อยไปติดสาวคาราโอเกะอะไรเงี้ย มันจะอายนะ ไม่อาย ตอนหน้ารู้สึกว่าอายจริง แต่ลับหลังไม่มีอายค่ะ รู้สึกในใจอ่ะ โอ้โห กูแน่เว้ย จริงๆ จริงๆ เพราะถ้าคุณตามจับ มีหลายคนหลายคู่ที่ตามจับ เป็นสิบรอบก็เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้คุณหยุดปราบผู้ชายเจ้าชู้ให้สูญพันธุ์ได้ง่ายที่สุด นั่นก็คือไม่สนใจ ไม่สนใจกับพฤติกรรมนี้ ไม่ให้ค่า มึงจะไปมึงไป นะ แล้ววางแผนในใจ <laughs> ว่าจะตัดหางอย่างไร อยากเจ้าชู้ใช่ไหมอ่ะให้เจ้าชู้ไป กลับมาบ้านทำดีทุกสิ่งอย่าง แต่ไม่ได้ยอมนะคะ หลายคนนะอาจจะคิดว่าไม่ได้สิคะ ถ้าเจ้าชู้ก็จะต้องด่าต้อง อันนี้เรื่องเลยค่ะ ก็สำหรับคนที่ต้องการจะด่าก็ไม่ต้องเข้ามาฟังไลฟ์นี้ โอเคไหม เพราะมันมันมันจะเสียเวลาด้วยถ้าเกิดคุณมาฟังนะคะ สิ่งที่จะต้องทำอ่ะก็คือไม่ด่าไม่ให้ค่านะ แล้วสิ่งที่มันส่งเสริมอำนาจของผู้ชายเจ้าชู้คืออะไร อยากรู้ไหม อยากรู้ไหม สิ่งที่จะส่งเสริมอำนาจของผู้ชายเจ้าชู้เนี่ย ก็คือ สิ่งที่เอ่อมีคนไลฟ์เยอะมากนะคะ กดเอ่อกดหัวใจให้ครูเยอะมาก แต่ครูไม่เห็นเพราะว่าเฟซมันไม่แจ้งนะอ่าโอเค ขอบคุณ เดี๋ยวจะว่าครูไม่ทักทายนะคะ ครูทักทายทุกคนที่เอ่อเข้ามาชมไลฟ์ครูแล้วกันนะคะ ครูไม่ไม่เห็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ครูไม่เห็น ไม่เห็นเอ่อ ไม่เห็นยอดกดถูกใจเอ่อไม่เห็นชื่อค่ะแต่ครูเห็นว่า ถ้าครูไปดูย้อนหลังอย่างเงี้ยออกต้องออกนอกช่องมาก่อนถึงจะเห็นว่าใคร กดให้ครูบ้างนะก็ขออภัยแล้วกันมันเป็นที่ระบบนะคะซึ่งครูสามารถจัดการได้เท่านี้ก็อาจจะไม่ได้พูดคุยกับคนเวลาอยู่ในไลฟ์นะคะเวลาที่ทักทายครูมาครูอาจจะมองไม่เห็นนะโอเค ก็มันเป็นที่เรื่องระบบซึ่งครูก็ยังแก้ไม่หายสักทีนะคะอ่ะถึงไหนละ ดังนั้นเนี่ย วิธีการที่จะคุณจะต้องจัดการ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปด่า คุณจะไปประจาน นะ ไป วีนมือที่สาม เพราะสิ่งที่คุณทำตรงนี้คุณจะได้แค่ความสะใจ จริงไม่จริง สะใจเท่านั้นแต่ยังไม่ได้สามารถแก้ปัญหาได้เลย ถูกไหม จะสังเกตเห็นว่าหลายคนนะที่ เจอผู้ชายเจ้าชู้แบบเนี้ย แล้วมันก็ครั้งหนึ่งจับได้ครั้งสองจับได้ ก็เขาก็เป็นแบบนี้เขาก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ แต่คุณไม่ตัดท่อน้ำเลี้ยงของผู้ชายเจ้าชู้ไง ถูกไหม อันนี้เรากำลังพูดถึงผู้ชายเจ้าชู้อยู่นะคะ เรายังไม่ได้พูดถึงวิธีการจัดการมือที่สามหรือวิธีการจัดการบ้านใหญ่อันนี้ไม่ได้พูดเพราะครูต้องยอมรับว่าคนที่มาปรึกษาครูเนี่ย มีทั้งมือที่ บ้านใหญ่แล้วก็มือที่สาม นะ แต่ครูอ่ะกำลังจะพูดว่าให้ร่วมมือกันเพื่อที่กำจัดผู้ชายเจ้าชู้ สิ่งที่ผู้ชายเจ้าชู้มีอำนาจสามารถที่จะเจ้าชู้อยู่ได้ถึงทุกวันนี้เพราะ จริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่แพงมากนะคะ ขอเก็บไว้เดี๋ยวขอบอกแค่ข้อเดียวแล้วกันนะคะเอาข้อเดียวนี้ก็ลดความเจ้าชู้ไปได้เยอะนะคะ ข้อแรก ผู้ชายเจ้าชู้เนี่ย จะไม่ค่อยกล้าไปเจ้าชู้กับผู้หญิงที่มีศักยภาพสูงๆ เพราะ เช่น เขาจะไม่กล้าเจ้าชู้กับผู้หญิงที่รวยกว่ามีเงินมากกว่า ถ้าผู้หญิงคนนั้นฉลาด ผู้ชายเจ้าชู้จะไปเจ้าชู้กับผู้หญิงที่มีเลเวลต่ำกว่า แล้วก็โง่กว่าเขา ถูกปะเออ ไม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องมือที่สามนะคะ ผู้ชายเจ้าชู้ ดังนั้นสิ่งที่มันจะวันนี้บอกแค่ข้อเดียว สิ่งที่มันจะส่งเสริมอำนาจของผู้ชายเจ้าชู้ได้ก็คือ การที่เขามี power ในการจับจ่าย พูดตรงๆ มี power ในการใช้เงินที่จะนำเงินไปเปย์ผู้หญิง ถูกไหม เพราะผู้ชายเจ้าชู้ไม่ชอบผู้หญิงฉลาดค่ะ ผู้ชายเจ้าชู้จะไม่ไปเจ้าชู้กับผู้หญิงที่ฉลาด แล้วมันก็เจ้าชู้ไม่สำเร็จด้วยนะคะ ผู้ชายเจ้าชู้จะจบอยู่ตรงไหน ผู้ชายเจ้าชู้ก็จะจบอยู่กับผู้หญิงที่ง่ายได้ง่าย ถ้าไม่เป็นผู้หญิงที่ทำงานเกี่ยวกับบริการเลย ผู้ชายเจ้าชู้บางคนก็จะติดกับผู้หญิงที่เป็นงานขายหนังดิ้งเด็กเสิร์ฟอะไรพวกนี้ถูกไหมคะ กับเด็กเอ็นอะไรพวกนี้อ่าอันนี้ก็คือแบบเจ้าชู้เพราะมีเงินเปย์ถูกไหม กับสองผู้หญิงที่ <coughs> พร้อมให้อ่ะผู้หญิงที่เอ่อไม่มีความฉลาดพอ แล้วก็ผู้หญิงที่อยากได้ อยากได้การเลี้ยงดู อยากได้แบบป่าเลี้ยงดูอะไรแบบเนี้ยถูกไหมอ่าอันนี้อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าคุณสามารถตัดเรื่องท่อน้ำเลี้ยง นั่นก็คือเรื่องเงินเรื่องทรัพย์ของผู้ชายเจ้าชู้ได้ มันก็จะทำให้เขาหยุดความเจ้าชู้อ่ะอีกข้อหนึ่งก็คือคุณไม่สนใจกับสิ่งที่เขาเจ้าชู้นั่นแหละนะแต่ข้อแรกเลยอ่ะถ้าไม่อยากให้สามีหรือคนรักไปเจ้าชู้ คุณจะต้องมีอำนาจในการถือเงิน ดูเป็นเรื่องยากไหม ดูเป็นเรื่องยากไหม เพราะตราบใดก็ตาม ถ้าคุณยังไม่มีสิทธิ์ ยังไม่มีสิทธิ์ในการควบคุมพฤติกรรมการใช้เงินของเขา วันนี้ครูไลท์จมูกแบบทำให้เห็นจมูกใหญ่มาก <laughs> โอเค นอกเรื่อง คุณก็ต้องตัดท่อน้ำเลี้ยง นั่นก็คือตัดเรื่องอำนาจในการใช้เงิน ซึ่งอำนาจในการใช้เงินเนี่ย มัน มันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนแรกเลย <laughs> ถูกไหมคะ แต่ถามว่าถ้าตอนแรกไม่ได้ควบคุมอำนาจการใช้เงิน เราจะควบคุมได้ไหมคะ ต่อไป โอ้ได้มากๆ ได้อย่างง่ายดาย ยิ่งถ้าเกิดเป็นสามีแล้วอ่ะ ก็ยิ่งควบคุมได้ แต่คุณต้องมีวิธีการที่แยบยล นะคะแล้วก็ มีข้อต่อรอง ที่แยบยลแล้วคุณจะสามารถกำจัดให้ผู้ชายที่เจ้าชู้พวกนี้ ได้อย่างอยู่หมัดนะอ่ะมีใครมีคำถามอะไรไหมคะ วันนี้พอละ บอกให้อ่ะสองข้อแล้วนะคุณก็แค่เพิกเฉยไม่ให้ความไม่ให้ค่ากับสิ่งเหล่านี้ นึกออกไหมคะแล้วก็คุมอำนาจเรื่องการเงินนะคะส่วนข้ออื่นๆนั้น เดี๋ยวไว้ไปสอนกันในคอร์สนะคะหรือใครที่จะมาโค้ชส่วนตัวก็แล้วกันนะคะอ่าโอเค จริงๆครูว่าถ้าเกิดคุณได้สองข้อนี้นะคะ ตรงนี้นะ คุณลองไปดูนะ เอ่อ ครูโพสต์ครูเคยโพสต์ไปว่า ผู้หญิงรับฟังจะประสบความสำเร็จใน ผู้หญิงที่รับฟังจะประสบความสำเร็จในความรัก คุณรู้ปะ เท่านั้นแหละ มีผู้ชายทักมาเพื่อ สอบถาม เรื่อง ความรักความสัมพันธ์กับคู่ของเขา หลังบ้านนะหลายคนเลย อันเนี้ย แล้ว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 โพสต์เนี้ยทำให้ผู้ติดตามของครูอะ หลังจากที่โพสต์นี้ไปส่วนใหญ่ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนี่คือเป็นผู้ชายเพราะฉะนั้นครูถึงรู้ว่าเคล็ดลับที่มันจะทำให้ผู้ชายเลิกเจ้าชู้เนี่ยมันอยู่ตรงไหน นะคะ ครูกระซิบบอกนิดนึงที่ครูบอกว่าให้รับฟังเนี่ย ไม่ใช่ให้รับฟัง สิ่งที่ผู้ชายพูด แต่ ให้รับฟังเวลาที่มีคนมา บอกคุณเนี่ยอย่างครูเนี่ยให้รับฟังให้รับฟังเรื่องราวของคนอื่น ไม่ได้หมายความว่าให้คุณรับฟัง คำพูดของผู้ชาย นี่แหละ คือสิ่งที่ครูอยากจะบอกว่า ผู้หญิงที่รับฟังคือผู้หญิงที่จะประสบความสำเร็จใน ความรัก เพราะผู้หญิงส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรับฟังคนอื่นเมื่อความรักเข้าตาถูกปะ อันนี้คีย์แพงนะใครที่ดูถึงตรงเนี้ย คุณรู้แล้วนะว่าคุณต้องควรรับฟังอะไร นะโอเค สำหรับคนที่ต้องการที่จะเรียน ลงคอร์สเรียนนะคะ จุดตายผู้ชายเจ้าชู้นะคะ สามารถแคป หน้าจอนี้มาให้ครูได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวครูเขียนราคาให้ก่อน อันนี้สำหรับ สำหรับคนที่ เข้ามาชมเฉพาะไลฟ์นะคะแล้วก็ โชคดีที่ดูไลฟ์ถึงตอนจบนี้นะคะ เอาเลขสวยๆให้คุณแคปไป จุดตาย ผู้ชาย เจ้าชู้ แคปหน้าจอนะคะแล้วส่งเข้าทาง inbox นะ เฉพาะคนที่แคปหน้าจอนี้เท่านั้นนะคะถึงจะมีสิทธิ์ได้ในราคานี้นั่นหมายถึงว่าคนที่ไม่ได้แคปหน้าอันนี้คุณพูดจริงนะคะคนที่ไม่ได้แคปหน้าจอนี้นะคะ มีอีกหลายเรื่องที่จะทำให้คุณสามารถจัดการกับผู้ชายเจ้าชู้ได้อ่ะเดี๋ยวไปกลับได้แคปไว้นะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นอกเหนือจากไลฟ์นี้ก็จะเป็นราคาเต็มนะคะซึ่งครูไม่บอกอ่ะราคาเต็มก็จะหลัก สี่พัน ขึ้นนะคะอ่ะสำหรับไลฟ์นี้นะคะได้ไปแล้วนะสองข้อใครมาไม่ทันไปย้อนดูไปย้อนดูว่าสองข้อที่ครูให้คืออะไรซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายๆเหมือนเส้นผมบางภูเขาแต่คุณมักจะทำไม่ได้ถ้าคุณทำได้มันก็จริงๆอ่ะถ้าจะทำได้มันก็จะต้องมีการควบคุมภาวะอารมณ์ด้วยระดับหนึ่งนะอ่ะครูบอกแล้วอย่างที่บอกคำพูดคำพูดมีส่วนอย่างมากการสื่อสารมีส่วนอย่างมากการที่จะทำให้เราชนะในเกมความสัมพันธ์นะคะครูยังยืนยันแบบนี้ขอบคุณและสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะครูอาจจะมีระบบการเอ่อเขาเรียกว่าระบบการถ่ายทอดสดที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะแต่เนื้อหาที่ครูให้ครูเต็มใจให้แล้วก็ครูก็อยากจะให้นะคะถ้าคุณรับฟังถ้าใครได้ดูคอร์สนี้นะคะจะรู้เอ่อได้ดูไลฟ์นี้จะรู้ว่าคำว่ารับฟังของครูหมายความว่าอะไรนะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในความรักค่ะโอเควันนี้โชคดีและมีความสุขในความรักทุกคนค่ะลาไปแล้วสวัสดีพบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ